อีก 27 เอ้ยไม่ดิ28 อีก 28 วันผมจะอายุ 30 แล้วนะฮะวันนี้ฮะก็มาเก็บฟุต งานงานหนึ่งครับผมซึ่งผมยังบอกไม่ได้ว่าผมทำงานอะไรแต่ว่าโดยวันที่นี้และสถานที่นี้ The Street ก็น่าจะเดาออกแล้วแหละว่าเป็นงานทรงไหนเออใช่จริงๆวันนี้ The Street เขามีคอนเสิร์ต Big Ass ด้วย เห็นเขา sound check กัน ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ดูไหมเพราะว่าจะรอ เผื่อไอต้าส่งงานมาให้ผมวันนี้ผมก็จะได้แบบว่าเช็คแล้วจะได้แบบว่ารีบ on เลย ไม่เชิงกับรีบหรอกเพราะว่าเนี่ยผมต้องส่งให้ แขกดูก่อนอยู่แล้วเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่มันก็จะ หมดปีแล้วเนาะ รู้สึกว่ามันก็เป็นปีที่ พูดตรงมา ยังไงมันก็ดีขึ้นแหละ สู้ กูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคครับแล้วก็ ว่าผมเก็บแบตไว้ถ่ายคอนเทนต์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวแบตมันหมดก่อนนะ เจอกันครับ
2 hours later.
โอเคจบละ ก็ ถามว่างานวันนี้เป็นไงหรอก็โอเคแหละทรงๆ <sighs> ถอนหายใจเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เออใช่เอาจริงอ่ะ ผมอยากอยู่รอดู Big Ass ต่อนะเพราะว่าเขามาเล่นนี่พอดีแต่ลืมไปว่าผม ใส่เสื้อของบริษัทอะมันติดตรงนี้แหละเพราะว่า ผมใส่เสื้อบริษัทบริษัทผมเป็นคอนเทนต์ทั่วไป แล้วมาขลุกอยู่กับ สถานที่ขายเครื่องดื่มแนวนั้นมันก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่เอาจริงป่ะตอนกินเลี้ยงบริษัทอะเขานัดให้ใส่เสื้อ บริษัทแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไปผมเพิ่งมาเจอว่าอยู่นี่แล้วผมก็มาใส่วันนี้แทนนะ เสียดายอะไม่ได้ดู Big Ass ไว้ G27 ก็ได้ โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยว กลับบ้านกันครับผมกลับเอ้ยไม่ดิกลับห้อง รอดูว่าตาจะยังส่งงานมาให้ไหมวันนี้
เอา อู่หลงเก๊กฮวยหวาน50ใส่วุ้นแก้วหนึ่งครับผม โชคดีนะ
Very good.
ผ้าห่มข้างบนอิเล็กขะไปนิดนึงนะไม่ใช่อะไร ผมนอนไปงีบหนึ่งฮะแล้วก็ตื่นมา ตัดคลิปที่จะตัดอยู่เนี่ยที่ยังไม่สามารถบอกได้อะมันมีช่วงหนึ่งที่ detail ค่อนข้างแบบว่าละเอียดมากก็เลยอยากจะส่งไอ้ตรงนั้นอะให้เขาดูก่อนซึ่งเขาก็ มีแก้มาแล้วล่ะ ผมก็อ่ะตัดส่งแก้ให้เขาไปวันนี้ จริงๆอ่ะ ผม กำหนดไว้ว่าช่วงเนี้ยผมจะไม่ตัดคลิปอะไรละ นอกจากไอเนี่ย ถ้าถามว่าตัดง่ายไหมก็ง่ายแหละ มันแป๊บๆเสร็จจริงแหละอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ทุ่มทุนสัมภาษณ์ EP 15 ตอนนี้ ไอต้าไม่ได้มาอัปเดต คืออัปเดตล่าสุดอ่ะ มันบอกว่ามันจะส่งมาให้วันเสาร์ก็คือเมื่อวาน แต่ ไหนอะ <laughs> ส่วนของพี่ปลายก็คือของพี่ปลายผมบอกแกแล้วแหละว่ามันติดปัญหานี้พี่ช่วยหน่อยก็คือกำลังรอการช่วยเหลือจากพี่ปลายอยู่ ซึ่งก็เข้าใจได้แหละว่าแกติดธุระอย่างวันศุกร์อะแกก็เพิ่งไปงาน Stranger Things วันเสาร์ก็มีงานของจูสึไคเซ็น วันนี้ จริงๆหน้าจริงผมโทรมกว่าที่คิดนะ อันนี้กล้องซัมซุงมันค่อนข้างจะหลอกนิดนึง แต่ก็เรื่อยๆแหละก็ พัฒนาไปทาครีมกินยาไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ลดน้ำหนัก แล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะแบบว่า หล่อเข้าที่เองอะ เฮียหน้าแหลมมาก ไม่เคยมีโมเมนต์ที่ตัวเองหน้าแหลมขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ยกล้องซัมซุงมันมีฟีเจอร์เหลาหน้าด้วยเปล่าวะ โอเค จบจริงๆละ บาย